หลังจากขึ้นมาเป็นผู้นำได้เพียงวีคเดียว ลิเวอร์พูลก็พลาดท่าเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับอาร์เซนอลอีกครั้ง หลังพวกเขาทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับแมนยู ส่วนทางอาร์เซนอลนั้นคว้าชัยเหนือไบรตันแบบสบายๆโดยสกอร์ สองต่อศูนย์ วิเคราะห์ความพร้อมของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลที่มีการหมุนเวียนผู้เล่นกลางสัปดาห์ ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเกมดังกล่าวอย่างไรก็ตาม อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ น่าจะพลาดลงเล่นในเกมนี้ตลอดทั้ง สองพันยี่สิบสาม ส่วนไรอัน กราเฟนแบร์ก มีลุ้นกลับมาอยู่บนม้านั่งสำรอง เมื่อแม็กอลิสเตอร์ไม่พร้อมและกราเฟนแบร์กยังฟิตไม่เต็มที่ จึงทำให้เกมนี้โจนส์ที่ซัดไปสองประตูในเกมบอลถ้วยได้ลงประสานงานในแดนกลางร่วมกับวาตารุ เอนโด และโดมินิก โชบอสไลโดยมีโมฮัมหมัด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเยส และลุยส์ ดิอาซ ออกสตาร์ทในแดนหน้า วิเคราะห์ความพร้อมของอาร์เซนอล หลังจากที่โทมัส ปาเต ฟาบิโอ วิโอรา และโมฮัมหมัด เอลเนนี่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ ล่าสุด จอร์จินโญ่เป็นกองกลางของอาร์เซนอลอีกหนึ่งราย ที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงาน และเจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงในสนามเกมนี้ อย่างไรก็ตาม แดนกลางของอาร์เซนอลยังคงแข็งแกร่ง ซึ่งจะนำมาโดย ดีแคลน ไรซ์ มาร์ติน โอเดการ์ด และไคฮาแวร์ตซ์ ที่กำลังมีความมั่นใจอยู่ในตอนนี้ ขณะที่สามประสานแดนหน้าก็ยังคงเป็น บูกาโย ซาก้า กาเบรียล เชซุส และกาเบรียล มาร์ตินเนลลี่ วิเคราะห์บอลผลการแข่งขันที่คาด แม้ว่าลิเวอร์พูลจะสะดุดแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ แต่อย่างไรก็ดี สถิติการเจอกับอาร์เซนอลในสนามแห่งนี้ ปรากฏว่าพวกเขาไม่แพ้ต่ออาร์เซนอลมาเป็นเวลา สิบ ปีเต็ม หากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น จริงอยู่ที่ปัจจุบันอาร์เซนอลได้พัฒนาขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีก และเต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อปมากมาย แต่อย่างไรก็ตามด้วยบรรยากาศในแอนฟิลด์และความกดดันในฐานะจ่าฝูง จะทำให้สถิติดังกล่าวยังคงเดินหน้าต่อไป พร้อมกับจบเกมด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล